กฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนานั้น มีลักษณะเที่ยงตรงไม่ลำเอียง เห็นแก่หน้าผู้ใด อำนวยผลให้แก่บุคคลทุกคน ตามลักษณะแห่งการกระทำเสมอหน้ากันหมด ไม่เลือกชั้นวรรณะ สัตว์โลกทั้งหลายอยู่ภายใต้อำนาจของกฎแห่งกรรม บุคคลแต่ละบุคคลเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ตัวเองและต้องรับผิดชอบตัวเอง ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า บาปกรรมนี้แล ตัวท่านเองทำเข้าไว้ ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ คำว่ากฎแห่งกรรม หมายถึงความเป็นไปตามหลักเหตุผล หลักกรรมในพระพุทธศาสนานั้นเน้นในเรื่องของปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้พิจารณาการกระทำของตน ทั้งส่วนที่ดีและชั่ว เพื่อชี้สิ่งที่จะต้องกระทำ หรือการกระทำในปัจจุบัน ไม่ทรงแสดงให้บุคคลหวนละห้อยเรื่องในอดีต และฝันเพ้อถึงเรื่องในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ทรงสั่งสอนให้บุคคลใช้ปัญญาพิจารณาดูที่ปัจจุบัน ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า บุคคลไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยังชีวิตให้เป็นไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เพราะเหตุนั้น ผิวพรรณย่อมผ่องใส กรรมเป็นหลักสำคัญประการหนึ่งของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนและก็เน้นไว้มาก กรรมเป็นเรื่องหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ดังที่ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุมนุษย์ ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรม ว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ และดังที่ตรัสเน้นในอัยกาสูตรว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงต้องตาย เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายจักไปตามกรรม เข้าถึงผลแห่งบุญและบาป คือผู้ที่มีกรรมเป็นบาปจักไปสู่นรก ส่วนผู้ที่มีกรรมเป็นบุญจักไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้น พึงทำกรรมงาม อันจะนำไปสู่สัมปรายภพ สั่งสมกรรมงามนั้นไว้ บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก พระพุทธศาสนาสอนว่ากรรมเป็นต้นเหตุของความเป็นไปต่างๆในชีวิต ผลของกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม จะบังเกิดขึ้นด้วยจงใจกระทำ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จัดให้ไปเกิดใหม่เท่านั้น แต่ยังจัดสรรให้ไปเกิดในขอบเขตแห่งกรรมอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ภพและสภาวะที่จะไปเกิดใหม่นั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้นั้นในชาติก่อน พระพุทธศาสนาไม่เชื่อว่าเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะสามารถบันดาลให้บุคคลเป็นไปต่างๆได้ พระพุทธเจ้าทรงค้านเรื่องพรหมลิขิต ทรงสอนให้เชื่อเรื่องของกรรมลิขิต คือให้เชื่อในการกระทำของตัวเอง ว่าเมื่อตนทำดีย่อมจะได้รับผลดี ในทางกลับกัน เมื่อทำชั่วก็ย่อมจะได้รับผลชั่วสนองเสมอ เป็นสิ่งที่แน่นอน ไม่มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ที่จะสามารถรับรอง หรือดลบันดาลให้คนที่ทำชั่ว ไม่ต้องไปรับความทุกข์ในภพใหม่ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีใครๆจะเป็นสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือผู้ใดผู้หนึ่งในโลก ที่จะรับรองว่าวิบากแห่งกรรมอันลามกเศร้าหมอง ให้บังเกิดในภพใหม่ มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก มีชาติ ชรา และมรณะ ต่อไปอย่าบังเกิด อย่างตัวอย่างเรื่องของกรรมที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะ เดี๋ยวไปฟังกันครับ อสุรกายสองพุทธันดร ในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ ประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร ท่านทรงแสดงธรรมโดยทรงปรารภเปรตสุกรตนหนึ่ง วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะลงจากเขาคิชฌกูฏ พร้อมด้วยพระลักษณะเถระ ผ่านที่แห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขาได้ยิ้มแย้ม แล้วเดินผ่านไป โดยไม่ปริปากพูดแม้แต่คำเดียว พระลักษณะเถระเดินตามมาติดๆเห็นเช่นนั้นก็เกิดความสงสัย ถามพระเถระ ท่านผู้มีอายุ ได้พบเห็นสิ่งใดจึงได้ยิ้มแย้มเช่นนั้นขอรับ พระเถระตอบว่า ท่านอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้ในเวลานี้เลย ขอให้พวกเราไปถึงพระเวฬุวัน ได้เข้าเฝ้าพระศาสดาเสียก่อนค่อยถาม ครั้นพระเถระทั้งสองเข้าสู่เมืองราชคฤห์ เที่ยวบิณฑบาตในเมือง แล้วกลับออกมาฉันภัตตาหาร เสร็จแล้วจึงพากันเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาณพระเวฬุวัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วก็เลือกนั่งหน้าที่อันควร พระมหาโมคคัลลานะ จึงได้เริ่มสนทนากับพระลักษณะว่า ผู้มีอายุ ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่ง รูปร่างใหญ่โต ร่างกายคล้ายมนุษย์ และศีรษะก็เหมือนศีรษะสุกร ปากของมันไม่สามารถปิดสนิทได้ ก็เพราะมีหางของมันนั้นยื่นออกมาจากปาก ทำให้มันเผยอปากอ้าตลอดเวลา พอมองดูให้ชัดๆใกล้ๆ เห็นมีหมู่หนอนไต่ยั้วเยี้ยไหลออกมาจากปากของมันตลอดเวลา ผมคิดว่าเราไม่เคยพบเห็นสิ่งที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มาก่อน จึงได้ยิ้มแย้ม พระศาสดาได้สดับดังนั้นจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระสาวกของเราเช่นพระโมคคัลลานะมีสายตายาวไกล สัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เราก็เคยเห็นที่โคนต้นโพ แต่เราไม่พูด เพราะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ยาก จึงไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะบอกให้ทุกคนทราบ บัดนี้พระโมคคัลลานะเป็นพยานให้เรา เราจึงสามารถรับรองได้ว่าที่พระโมคคัลลานะพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วได้ทรงเล่าถึงกรรมเก่าของเปรตตนนั้นให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟัง ในอดีตกาลอันยาวไกล สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ได้มีพระเถระสองรูปอยู่จำพรรษาในอาวาสเดียวกันใกล้หมู่บ้าน ในตำบลหนึ่ง รูปหนึ่งหกสิบพรรษา อีกรูปหนึ่งห้าสิบเก้าพรรษา รูปที่อาวุโสน้อยกว่าแม้เพียงพรรษาเดียว แต่ก็ตั้งใจทำภารกิจรับใช้เช่นกับว่าเป็นพระอาจารย์ ทำงานทุกอย่างติดตามรับใช้เป็นเวลาหลายปี วันหนึ่งมีพระนักเทศน์รูปหนึ่งเดินทางมาถึงอาวาสแห่งนั้น พอดีวันนั้นเป็นวันพระ พระเถระทั้งสองต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรี และกล่าวเชิญด้วยจิตเคารพศรัทธาต่อผู้รู้ว่า ท่านบัณฑิต ขอท่านได้โปรดอธิบายข้อธรรมให้พวกกระผมฟังบ้างเถิด พระอาคันตุกะได้ทำตามแล้ว และทำให้พระเถระทั้งสองคิดว่า พวกเราได้พบท่านผู้รู้แล้ว จึงได้จัดที่พักให้ จัดหาของใช้เครื่องอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง ตลอดจนแนะนำให้ญาติโยมได้รู้จัก พร้อมทั้งอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมให้ทุกคนได้รับฟัง ปรากฏว่าทุกคนชอบใจ เลื่อมใส นำเครื่องสักการะมาถวายมากมาย และได้อาราธนาเพื่อฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เพราะการแสดงธรรมของท่าน ทำให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เกิดความเลื่อมใสศรัทธา นำเครื่องสักการะมาถวาย จึงทำให้ท่านเกิดความคิดว่า พระเถระทั้งสองรูปนี้หัวอ่อนเหลือเกิน หากเราจะหาทางกลั่นแกล้งท่านทั้งสองเพื่อให้หนีไป แล้วเราจะอยู่ที่นี่แทนก็น่าจะดี ต่อมาท่านอาคันตุกะก็เริ่มวางแผนทำลายพระเถระทั้งสอง โดยหาทางเข้าพบทีละองค์แล้วก็พูดมีเงื่อนงำว่า ท่านขอรับ ผมมีบางเรื่อง แต่ไม่ทราบว่าจะเล่าให้ท่านฟังดีหรือไม่ ครั้นพระเถระรบเร้าให้พูดหลายครั้งจึงพูดว่า ท่านขอรับ อย่าให้กระผมต้องพูดเลย มันไม่ดีแน่ เสร็จแล้วก็เข้าไปหาพระเถระอีกรูปหนึ่ง แล้วก็พูดอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านอาคันตุกะได้ทำอย่างนั้นหลายวัน จนทำให้พระเถระทั้งสองเกิดความลังเลหวาดระแวง แล้วเข้าไปหาพระเถระรูปหนึ่งกล่าวว่า ท่านขอรับ มีเรื่องบางเรื่องผมอยากจะถามท่าน แต่ผมไม่กล้าถาม พระเถระมองหน้าคล้ายจะถามความในใจและพูดว่า คุณสงสัยเรื่องอะไรถามมาเถอะ ไม่ต้องกลัว ผมอนุญาต จากนั้นท่านอาคันตุกะจึงเริ่มวาดลวดลายทันที บอกว่า ท่านขอรับกระผมไม่ทราบ ว่าท่านพระเถระอีกรูปหนึ่งขัดใจกับท่านเรื่องอะไร พระมหาเถระเบิกตามองท่าทางตื่นเต้นถามทันทีว่า ท่านพูดอะไรเช่นนั้น ผมทั้งสองเป็นเสมือนพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน ไปไหนอยู่ไหนหรือมีของใช้ รวมทั้งอาหารบิณฑบาตก็แบ่งกันเสมอ ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันแม้แต่น้อย พระอาคันตุกะก็ถามย้ำว่า เป็นเช่นนั้นหรือขอรับ ถูกต้องเป็นเช่นนั้นละ และจึงได้กล่าวต่อไปอีกว่า ท่านขอรับ พระเถระนั่นได้พูดกับกระผมว่า คุณเป็นคนฉลาดเป็นคนดี เมื่อจะคบหาสมาคมกับพระมหาเถระรูปนั้น เพราะเห็นว่าเป็นพระมหาเถระผู้มีศีลเป็นที่รัก มีความละอาย ต้องคิดให้ดี ตั้งแต่วันที่กระผมมาถึงท่าน ก็ได้พูดกับผมอย่างเนี้ยหลายครั้งหลายหนแล้ว เมื่อพระมหาเถระได้ฟังเช่นนั้นก็บันดาลอาการโกรธ จนสุดที่จะอดกลั้นต่อไปและพูดว่า คุณเป็นผู้น้อย คุณคิดหรือว่าฉันยังจะมีความเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามของคุณ คุณอยู่ไปเถอะ แม้พระเถระอีกรูปก็กล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน ทั้งพระมหาเถระและพระเถระ ต่างจัดแจงถือบาตรและห่มจีวรแยกย้ายกันออกเดินทางไปคนละทิศ แม้พระเถระทั้งสองจะถูกพระอาคันตุกะแซงทัดทานห้ามปรามก็ไม่เป็นผล วันรุ่งขึ้นพระอาคันตุกะได้เข้าบิณฑบาตภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านไม่เห็นพระเถระทั้งสองจึงถามหา และได้รับคำตอบว่า พวกท่านอย่าถามเลย พระเถระที่ดีของพวกท่านทะเลาะวิวาทกันเมื่อวานเนี้ย แม้ฉันร้องห้ามทัดทานก็ไม่ฟังพากันหนีออกจากวัดไปแต่เช้าแล้ว คนส่วนมากเมื่อได้ยินข่าวนั้นแล้วคิดว่าพระเถระทั้งสองของพวกเราไม่เคยมีเรื่องเสียหาย ไม่เคยมีข้อผิดพลาดใดๆ หรือถ้าจะมี ก็น่าจะเกิดมีเพราะพระอาคันตุกะรูปนี้เป็นแน่ เมื่อคิดเช่นนั้นต่างก็มีความเสียใจและเสียดายพระเถระทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พระเถระทั้งสองแยกย้ายกันออกจากวัดแห่งนั้นแล้ว พระมหาเถระได้แต่คิดว่าภิกษุใหม่ทำผิดพลาดแล้ว ทำได้อย่างไรที่ไปเที่ยวพูดกับภิกษุผู้จรมาที่เพิ่งเห็นกันเพียงชั่วครู่ ว่าอย่าคบหาสมาคมกันกับพระมหาเถระ ส่วนพระเถระอีกรูปหนึ่งก็คิดเช่นเดียวกัน จนทั้งสองรูปไม่มีจิตใจที่จะสวดมนต์สาธยาย ทำสมาธิปฏิบัติธรรมเลย จนเวลาผ่านไปได้ร้อยปี พระเถระทั้งสองเกิดเดินทางมาพบกันเข้าณวัดแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ ครั้นทั้งสองพบหน้ากันและจำกันได้ ก็สุดที่จะกลั้นน้ำตาไว้ได้ จึงได้ร้องไห้ขึ้นมา และต่างก็ได้ถามถึงข้อผิดพลาดของกันและกันที่เกิดขึ้น ในที่สุดก็รู้ ว่าเป็นเพราะพระอาคันตุกะรูปนั้นมีเจตนาทำลายให้แตกกัน จึงได้ชวนกันเดินทางกลับไปที่วัดแห่งนั้น เพื่อจัดการกับพระอาคันตุกะรูปนั้น ครั้นเดินทางมาถึง พระอาคันตุกะก็จำพระทั้งสองได้ จึงทำเป็นเข้าไปต้อนรับ เลยถูกพระมหาเถระชี้นิ้วตวาดว่า คุณไม่สมควรจะอยู่ในวัดแห่งนี้ต่อไป จงหลีกไป และก็ไปเสียให้ไกล อย่าได้หวนกลับมาที่นี่อีกเป็นอันขาด พระอาคันตุกะรูปนั้นเมื่อถูกพระมหาเถระผู้มีศีลตวาดเช่นนั้น ก็ไม่สามารถอยู่ในวัดแห่งนั้นได้ต่อไป จึงหลีกไปหาที่อยู่ใหม่ และใช้ชีวิตความเป็นพระตามสมควรก็มรณภาพ และในที่สุดสมณธรรมที่เธอเคยบำเพ็ญมานานถึงสองหมื่นปี ก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือเธอไว้ได้ เพราะเธอได้ทำกรรมหนักดังกล่าวแล้ว เมื่อเคลื่อนจากอัตภาพความเป็นพระแล้ว ก็ไปเกิดในนรกอเวจี ถูกเผาไหม้ทุกทนทรมานแสนสาหัส กาลเวลาผ่านไปนานถึงหนึ่งพุทธันดร จึงได้เกิดเป็นเปรตสุกร เสวยทุกขเวทนาต่อไปอีก ที่เชิงเขาคิชฌกูฏนั่นเอง ครั้นต่อมาในเช้าวันหนึ่ง พระลักขณเถระกับพระมหาโมคคัลลานะ ได้ลงจากเขาคิชฌกูฏอันเป็นที่อยู่ของท่านทั้งสอง เพื่อจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ระหว่างเดินลงมานั้นพระมหาโมคคัลลานะ เห็นเปรตที่มีรูปร่างเหมือนกับงูตัวหนึ่ง จึงแสดงอาการแย้มที่มุมปากอีก พระลักขณะเห็นท่านแย้มยิ้มอย่างนั้นจึงได้ถาม โมคคัลลานะ ท่านแย้มทำไม พระโมคคัลลานะกล่าวว่า ท่านลักขณะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาตอบปัญหานี้ ขอให้ท่านถามเราต่อหน้าพระพุทธองค์จะดีกว่า พระลักขณะเถระก็ไม่เซาซีต่อ รอไว้เข้าเฝ้าด้วยกัน แล้วทั้งสองก็ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ แล้วกลับมานั่งฉันในที่เหมาะๆแห่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อได้โอกาส พระลักขณะเถระจึงถามพระมหาโมคคัลลานะถึงเรื่องนั้นทันที ภิกษุทั้งหลายที่นั่งรายล้อมอยู่ต่างก็เงี่ยหูฟังด้วยใจที่จดจ่อ พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า นี่ท่าน ผมเห็นเปรตรูปร่างคล้ายกับงูตัวหนึ่ง ก็จึงได้ยิ้มแย้มออกมา รูปร่างของเปรตนั้นเป็นอย่างนี้ คือหัวเหมือนกับมนุษย์ แต่ส่วนอื่นๆของมันนั้นเหมือนงูไม่มีผิด ซึ่งผมเรียกว่าอาหีเปรต ลำตัวของมันยาว ยี่สิบห้า โยชน์ ตั้งแต่หัวไปถึงหาง มีไฟลุกโพลงตลอดเวลา พระพุทธองค์ฟังดังนั้น จึงได้ตรัสรับรองว่า ภิกษุทั้งหลาย โมคคัลลานะพูดจริง แม้เราก็เคยเห็นเปรตนั่นในวันบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนกัน แต่เราไม่พูด เพราะคนที่ไม่เชื่อนั้นก็มี เมื่อภิกษุทั้งหลายถามถึงกรรมเก่าของเปรต ว่าเป็นมาอย่างไรถึงได้เป็นอย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า นานมาแล้ว ชาวพาราณสี ได้สร้างศาลาไว้ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าได้พักอาศัย พระท่านอยู่ที่ศาลาด้วยความสุขตลอดมา ได้อาศัยชาวเมืองนั้นบิณฑบาต ประชาชนก็มีเครื่องสักการะของหอมดอกไม้มาบูชาท่านที่ศาลาทั้งเช้าเย็น เนื่องจากไม่มีทางให้เดิน ชาวบ้านจึงเดินเหยียบย่ำนาของชาวนาคนหนึ่ง จนข้าวของเขาเสียหาย ชาวนาก็จึงร้องห้าม แต่ก็ไม่มีใครฟัง เพราะมันเป็นทางที่สะดวกที่สุด กาลเวลาผ่านไปโดยลำดับ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง ชาวนาก็ได้คิดว่า ถ้าไม่มีศาลาทำบุญของพระปัจเจกพุทธเจ้า ชาวบ้านก็คงไม่มาเหยียบย่ำนาเรา คิดอย่างนั้น จึงถือโอกาสที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในตอนเช้า ก็จึงเผาศาลาได้มอดไหม้ลงทั้งหลัง พระปัจเจกพุทธเจ้ากลับมาเห็นศาลาถูกไฟไหม้ จึงหลีกไปอยู่ที่อื่น ไม่เดือดร้อนอะไร ชาวบ้านยังไม่รู้เรื่องราว ก็มาที่ศาลากัน เพื่อสักการะบูชาพระดังวันก่อนๆ พอเห็นศาลาเหลือแต่เสาก็จึงถามกัน พระผู้เป็นเจ้าของเราไปอยู่ที่ไหน ชาวนาขี้ยั่วก็ยืนอยู่ในที่นั้นด้วย จึงกล่าวว่า ผมเป็นคนเผาศาลาเองแหละ อยากเดินย่ำนาผมดีนักนะ พอได้ยินเท่านั้น ชาวบ้านจึงช่วยกันจับชาวนามาซ้อม จนสะบักสะบอม แล้วทุบด้วยไม้จนตายคามือ พอชาวนาตายไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดในอเวจีมหานรก เกิดเป็นอหิเปรตที่เขาคิชฌกูฏ ด้วยผลกรรมที่ทำนั้น ใครๆที่คิดจะเผาวัดปาระเบิดใส่โบสถ์ระวังให้ดีนะครับ ตายไปก็ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าบาปกรรม เป็นเช่นกับน้ำนม น้ำนมที่เพิ่งรีดใหม่ๆ ยังไม่แปรเปลี่ยนเป็นนมเปรี้ยวไปฉันใด กรรมที่บุคคลกำลังกระทำก็ยังไม่ให้ผลฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเมื่อใดกรรมให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมประสบทุกข์เห็นปานนั้น พระองค์ตรัสเป็นบทคาถาว่า กรรมชั่วที่บุคคลทำแล้ว ยังไม่ให้ผลในทันที เหมือนนมที่เพิ่งรีดใหม่ๆยังไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวในทันที แต่จะค่อยๆตามเผาผลาญผู้กระทำในภายหลัง เหมือนไฟไหม้แกลบฉะนั้น ครับ มาฟังตัวอย่างผลของกรรมที่ให้ผลในชาติต่อไปอีกเรื่องหนึ่งครับ ฆาตกรรมเย็น ครั้งหนึ่งมีภิกษุหลายรูป ได้โดยสารเรือข้ามสมุทรเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ร่วมกับลูกเรืออีกหลายคน ครั้นเรือแล่นถึงกลางสมุทร ก็บังเกิดหยุดนิ่งขึ้นมาเหมือนถูกตรึงไว้ไม่สามารถขยับได้เลย ลูกเรือก็จึงพากันคิด ว่าคนเสนียดจันไรต้องอยู่ในเรือนี้แน่นอน จึงได้ใช้วิธีการเสี่ยงทายหา โดยแจกสลากให้ทุกคนในเรือนั้น ปรากฏว่าสลากที่ถูกกำหนด ภรรยาสาวของนายเรือจับได้ถึงสามครั้ง ทุกคนก็มองหน้านายเรือคล้ายจะถามว่าจะทำอย่างไรดีท่านนายเรือ นายเรือจึงชิงพูดก่อน ว่าเราไม่อาจจะปล่อยให้คนมากมายต้องมาตายกลางสมุทรเพราะเพื่อจะคุ้มครองภรรยาเพียงคนเดียว พวกท่านจงจับนางโยนทิ้งในน้ำเถิด ไม่ต้องใส่ใจในความรู้สึกของเรา เราทำใจได้ ภรรยาของนายเรือเห็นเช่นนั้น จึงได้ร้องขอชีวิตเพราะกลัวตาย ร้องจนผู้คนแม้กระทั่งนายเรืออดที่จะสลดหดหูไม่ได้ จึงสั่งให้เปลื้องผ้าเธอออก ให้สวมเสื้อผ้าเก่าๆแล้วใช้เชือกมัดหม้อดินขนาดใหญ่บรรจุทรายจนเต็มให้แน่น ปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง มัดที่คอของเธอเอาไว้ แล้วก็โยนลงน้ำ ปลาและเต่าก็รุมกัดกิน จนเธอนั้นเสียชีวิตณที่ที่ถูกโยนลงไปนั่นเอง พวกภิกษุที่โดยสารมากับเรือได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็เกิดสลดใจยิ่งนัก คิดว่านอกจากพระบรมศาสดาแล้ว คงไม่มีใคร ที่จะรู้ว่าหญิงคนนั้น ได้ทำกรรมอะไรมากหนักหนาสาหัสเพียงใด พวกเราจักทูลถามพระศาสดา ครั้นเดินทางข้ามฝั่งได้แล้ว จึงเข้าเฝ้าพระศาสดา และทูลถามถึงเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นมา พระบรมศาสดามีพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หญิงคนนั้นได้เสวยผลกรรมที่ตนได้ทำไว้แล้วในอดีต แล้วทรงเล่าถึงกรรมในอดีตของภรรยาในเรือว่า ในอดีตกาล ภรรยาในเรือนั้นเคยเกิดเป็นภรรยาของคหบดีท่านหนึ่ง ในเมืองพาราณสี ได้ทำภาระหน้าที่ทุกอย่าง อย่างเช่นตักน้ำซ้อมข้าวปรุงอาหารด้วยตัวเอง สุนัขตัวหนึ่งที่ท่านเลี้ยงไว้ก็คอยนั่งดูนางซึ่งทำภาระหน้าที่ทุกอย่างและตามไปนั่งอยู่ใกล้ๆทุกหนทุกแห่ง จนผู้คนที่พบเห็นนาง มักพูดกระทบเยาะเย้ยถากถางเสมอว่า พวกเราเว้ย เห็นไหมพรานสุนัขออกล่าสัตว์อีกแล้ว วันเนี้ยพวกเราต้องได้กินเนื้อสัตว์ป่าแน่ นางได้ยินคำพูดของพวกเขาแล้ว ก็เกิดเขินอาย จึงขับไล่สุนัขและใช้ก้อนดินหรือท่อนไม้ไล่ปาสุนัข สุนัขกลัวโดนตีก็วิ่งกลับได้สักหน่อยก็หวนกลับเดินตามนางไปอีก เป็นอยู่เช่นนี้อยู่หลายครั้งหลายครา ได้ทราบว่าในอดีตชาตินั้น สุนัขตัวนั้นเคยเป็นสามีของนางในภพที่สาม ถัดจากภพนั้นไป ดังนั้นจึงไม่สามารถตัดรักจากนางได้ ความจริงใครๆในโลกนี้ ที่ว่าจะไม่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันนั้นในสงสารวัฏ จากปัจจุบันสู่อดีตอันยาวไกล คนที่เคยเกี่ยวข้องหรือเคยเป็นญาติกัน ย่อมมีความรักความผูกพันอันฝังใจ ไม่สามารถจะตัดขาดไปได้ แม้ข้ามภพข้ามชาติก็ตาม ด้วยเหตุนี้สุนัขตัวนี้จึงไม่อาจห่างจากนางไปไหนได้ นางโกรธสุนัขตัวนั้นมาก จะดุจะด่าหรือขับไล่ก็ไม่มีผลอะไรมากนัก จึงได้คิดวางแผนในใจว่า เดี๋ยวเราจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับสุนัขตัวแสบนี้ให้ได้ เจ็บใจนัก ที่ทำให้เราต้องอับอายครั้งแล้วครั้งเล่า วันหนึ่ง นางได้นำข้าวปลาอาหารไปให้สามีที่ทำงานอยู่กลางทุ่งนา โอกาสเหมาะนางจึงได้จัดเตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นเชือกหม้อดินขนาดใหญ่ ทำทีเป็นใส่อาหารไปให้สามี เพื่อนำไปใช้งานอื่นด้วย สุนัขตัวนั้นก็ติดตามไปด้วยเช่นเคย นางจัดแจงให้สามีรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงทำทีเป็นถือหม้อใบนั้นไปสู่ลำน้ำเพื่อล้าง สุนัขตัวนั้นก็เดินตาม นางบรรจุทรายจนเต็มหม้อ แล้วใช้ดินเหนียวปิดจนแน่น แล้วถือเดินลงไปที่ท่าน้ำจนถึงริมตลิ่ง จากนั้นก็ร้องเรียกสุนัขให้เข้าไปหา สุนัขพอได้ยินก็ดีใจ กระดิกหางรีบวิ่งเข้าไปหานางด้วยความเข้าใจว่า นานเหลือเกินที่เราไม่เคยได้ยินคำเพราะๆอย่างนี้ วันนี้นับว่าเป็นโชคของเรา แต่อนิจจา นางกลับจับสุนัขตัวนั้น ใช้เชือกมัดที่คอล็อกไว้แน่น อีกข้างหนึ่งก็มัดที่ปากหม้อ พอแน่นหนาแข็งแรงดีแล้ว ก็ผลักให้หม้อนั้นกลิ้งลงน้ำอันลึก สุนัขต้องกลิ้งตามหม้อลงไป ด้วยเพราะคอติดเชือกอีกข้างหนึ่ง ตกลงไปในน้ำและจมลงขาดใจตายณที่ตรงนั้นนั่นเอง ผลกรรมที่นางได้ทำไว้ครั้งนั้น ทำให้นางต้องถูกไฟนรกเผาไหม้อยู่นาน คงเหลือเศษกรรม จึงทำให้นางถูกเขาใช้หม้อบรรจุทรายแล้วก็ผูกติดคอแล้วก็โยนลงน้ำขาดใจตาย นับเป็นร้อยภพร้อยชาติ จนถึงชาติสุดท้ายที่เกิดขึ้นเป็นภรรยาของนายเรือ และมาถูกฆาตกรรมเย็นเช่นชาติในอดีตที่ล่วงมาแล้วนั่นเอง ครับ กรรมทุกอย่างที่นรชนสั่งสมไว้แล้ว ย่อมมีผลเสมอไป ขึ้นชื่อว่ากรรมแม้จะเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลนั้นเป็นอันไม่มีครับ ฉะนั้นด้วยความไม่ประมาท จงระลึกไว้ ว่าถ้าตนเองไม่สะสมไว้แล้วใครที่ไหนจะช่วยเจ้าได้ เจ้าจะมีอะไรไว้เป็นทุนเดินทางเวียนว่ายในวัฏทุกข์ที่ยังต้องผจญต่อไป ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นเมื่อไร จงระลึกไว้เสมอ ว่าเจ้าสะสมเตรียมตัวไว้เดินทางแล้วหรือยัง จะรอให้คนอื่นทำไปให้นั้นจะมั่นใจดีเท่ากับเราเตรียมหาไปเองหรือ ดังพุทธภาษิตว่า ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน